กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ วันนี้เราจะมาต่อในแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งสี่ ในเรื่องของ ทศนิยมนะคะโจทย์ปัญหาทศนิยมการคูณกับการหารนะคะ อ่ะแล้วก็การลบมีมีปนการลบบวกลบคูณหารเลยเนาะอ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ ในข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า ระยะทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่นะคะ หกร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรพ่อขับรถด้วยความเร็วเฉลี่ยชั่วโมงละ เจ็ดสิบสามจุดสองห้า กิโลเมตร พ่อขับรถไปแล้วแปดชั่วโมงเหลือระยะทาง ที่ต้องขับรถต่อ อีกกี่กิโลเมตร ข้อนี้ระยะทางทั้งหมดก็บอกแล้วเท่านี้ เราก็ต้องไปลบกับระยะทางที่ทำไม ที่ที่เราขับไปแล้วถูกเปล่าชั่วโมงหนึ่งขับไปได้เท่านี้ขับไปกี่ชั่วโมงอ่าขับไปแปดชั่วโมงเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ในข้อนี้คือ หกร้อยเก้าสิบหก ลบกับ อันนี้คือระยะทางทั้งหมดถูกไหมลบกับไอ เจ็ดสิบสามจุดสองห้าเนี่ยคือหนึ่งชั่วโมงขับได้เท่านี้แต่ขับไปกี่ชั่วโมงแปดชั่วโมงเราเลยเดเราเลยได้ประโยคสัญลักษณ์แบบนี้ออกมาในข้อที่หนึ่ง อ่ะโจทย์นะอ่ะวิธีทำ วิธีทำ นะคะ ไล่สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อนเลย อ่ะ ระยะทาง จากกรุงเทพ ถึง เชียงใหม่ ได้เท่าไหร่คะหกร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร อ่ะ พ่อ อ่ะบรรทัดที่สองพ่อขับรถ ด้วยความเร็วเฉลี่ย ด้วยความเร็ว เฉลี่ย ชั่วโมง ละเท่าไหร่ ชั่วโมงละ เจ็ดสิบสามจุดสองห้า กิโลเมตร อ่ะกิโลเมตร นะคะ บรรทัดที่สามพ่อขับ รถไปแล้ว กี่ชั่วโมง แปดชั่วโมง แปดชั่วโมงอันนี้นะอ่ะ จะได้ว่า พ่อขับรถไปแล้ว เป็นระยะทางขับรถ ไปแล้ว เป็นระยะทาง เท่าไหร่เราก็เอา เจ็ดสิบสามจุดสองห้า คูณ แปด ไปคูณให้เรียบร้อยในเศษกระดาษ อ่ะ อันนี้ครูคูณมาแล้วได้ ห้าร้อยแปดสิบหก กิโลเมตร อ่ะ ห้าร้อยแปดสิบหก กิโลเมตร อ่ะ ดังนั้น สรุปได้ยังว่าเหลือเท่าไหร่ อ่ะ หาได้แล้ว เหลือระยะทาง ที่ต้องขับ ที่ต้อง ขับรถต่อ อีกเท่าไหร่ เราก็เอาระยะทางทั้งหมด ลบกับระยะทางที่เราขับไปแล้ว หกร้อยเก้าสิบหก ลบกับ ห้าร้อยแปดสิบหก ดังนั้นจึงเหลือระยะทางแค่ หนึ่งร้อยสิบ กิโล กิโลเมตร ตอบ ข้อนี้ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร นะคะ ในข้อที่หนึ่ง อ่ะ ต่อไปข้อที่สองในหน้าที่เก้าสิบเหมือนเดิมนะ ให้นักเรียนถามอันนี้ อ่ะ เรามาดูพร้อมกันว่าแสดงวิธีการทำยังไง คนงานตักปลาใส่เข่งเข่งละ ศูนย์จุดศูนย์สาม เมตริกตัน ได้ สามร้อยสิบ เข่ง ยังมีปลาเหลืออีก ศูนย์จุดเจ็ดสี่ เมตริกตัน นะคะ ปลาทั้งหมดมีกี่เมตริกตัน นะคะ เอามาทำอะไรกัน ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าเข่งหนึ่งมัน ศูนย์จุดสาม มันมีทั้งหมดกี่เข่ง สามร้อยสิบ เข่ง มันคือกี่เมตริกตัน เราก็เอามาคูณ เอา ศูนย์จุดศูนย์สาม มาคูณกับ สามร้อยสิบ หรือเราจะเอา สามร้อยสิบ ตั้งก็ได้นะ อ่า คูณเสร็จแล้วทำไม ไปบวกกับที่เหลือ ก็จะรู้ว่าเดิมมันมีเท่าไหร่ ปลาทั้งหมดอ่ะมันมีเท่าไหร่ ก็ไปบวกกับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะคะ ก็จะได้เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมตัวนี้ออกมา ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ในข้อนี้ข้อที่สอง จดไปเลยค่ะ ในข้อที่สองนะ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สาม อ้าวอ่านโจทย์พร้อมๆกัน ข้อที่สาม อันนี้ไม่ต้องทำ แต่ว่าครูจะบอกวิธีการให้ ห้างสรรพสินค้าขายข้าวเหนียวและมะม่วง อย่างละ สี่สิบ แพ็ค โดยขายข้าวเหนียวแพ็คละ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า บาท มะม่วงแพ็คละ แปดสิบเก้า บาท ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ขายข้าวเหนียวและมะม่วงอย่างละได้อย่างละ สามสิบสอง แพ็ค จะได้เงินเท่าไหร่ อ่า จะได้เงินเท่าไหร่ ใช่ไหม เราเอาราคามะม่วงกับข้าวเหนียวมันมีวิธีการคิดสองวิธีนะนักเรียน วิธีแรกเราเอา ห้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า ไปคูณกับกี่แพ็ค สามสิบสอง อันนี้คือราคาข้าวเหนียว มี สามสิบสอง แพ็คที่ขายได้ แล้วไปบวกกับ มะม่วงราคาแพ็คละแปดสิบเก้าขายได้กี่แพ็คก็สามสิบสองเหมือนกัน อันนี้ นะคะ หรือ หรือ หรือใครจะทำอีกวิธีหนึ่งอ่ะอีกวิธีหนึ่งก็คือเอา ห้าสิบแปด จุดเจ็ดห้า ไปบวกราคาสองราคาเลยไปบวกกันแปดสิบเก้า และไปคูณกับสามสิบสองเพราะว่าขายได้สามสิบสองแพ็คเหมือนกันทั้งคู่ อ่ะเราลองดูซิตัวบน อันนี้บวกกัน นะคะ ได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า คูณสามสิบสองเท่ากับ สี่พัน เจ็ดร้อยยี่สิบแปด นะคะจุดศูนย์ศูนย์ บาท ค่าเท่ากันทีนี้เอาห้าสิบแปด อันนี้อันล่างบ้างราคาข้าวเหนียวบ้าง ห้าสิบแปดจุด เจ็ดห้า คูณกับสามสิบสองได้เท่ากับ อ่ะ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ บวกกับ แปดสิบเก้าจุด สามสองอ่ะแปดสิบเก้าคูณกับสามสิบสอง ได้เท่ากับ สองพัน แปดร้อยสี่สิบแปด สองอันนี้บวกกัน บวกกันได้เท่าไหร่ ได้เท่ากันเลยนะคะ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด จุดศูนย์ศูนย์ บาท หรือคำตอบง่ายๆก็คือตอบไม่ต้องมีทศนิยมก็ได้ตอบเท่าไหร่ สี่พันเจ็ดร้อย ยี่สิบแปด บาท ในข้อนี้นะคะในข้อนี้อ่ะอันนี้ครูไม่ได้แสดงให้ดูนะแต่ว่าไม่ต้องทำข้อนี้นะเฉลยเลยในข้อที่สามต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่นักเรียนต้องทำเอง ผ้าผืนผ้าชนิดหนึ่งยาว สามสิบเอ็ดจุดหกห้า เมตรนำมาตัดเป็นผ้าคลุมไหล่ยาวผืนละเท่าๆกัน ยี่สิบเอ็ด ผืน และเหลือผ้ายาวอีก สิบห้า เซนติเมตรผ้าคลุมไหล่ผืน ผ้าคลุมไหล่แต่ละผืนยาวกี่เมตร อ่าเขาถามหน่วยเมตรก่อนอื่นเรามาดูก่อน ผ้าหนึ่งชิ้นยาวเท่านี้เขาตัดกี่ผืนคะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดผืน ใช่ไหมอ่ายี่สิบเอ็ดผืน ใช่ไหมอ่ะแล้วลบอันนี้ก่อนเราต้องลบอันนี้ก่อน เอา สามสิบเอ็ดจุดหกห้า เมตรลบกับอะไร ลบกับ สิบห้า เซนติเมตรแต่มันลบกันได้ไหมอันนี้มันคนละหน่วยกันนะนักเรียนนักเรียนคิดว่าจะเปลี่ยนหน่วยไหนดี เขาถามหน่วยเมตรเราเปลี่ยนอันนี้เป็นเมตรเลยดีไหมอ่ะดีเพราะฉะนั้นข้อนี้ นะคะการเปลี่ยนหน่วยเมตรอ่ะมันคือเอาสามร้อยประโยคสัญลักษณ์ที่ได้โทษที สามสิบเอ็ดจุดหกห้า ลบกับ ผ้าที่เหลือใช่ไหมก็จะรู้ว่าผ้าที่ต้องใช้จริงมันเท่าไหร่ ทีนี้ผ้าที่เหลือเนี่ยมันเป็นหน่วยเป็นเซนติเมตร เราก็เลยลบกับ หน่วยอันนี้ หนึ่งร้อยเซน หนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่ง เมตร เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเซนติเมตรเป็น เมตรก็ต้องหารอะไร หารหนึ่งร้อย ถูกไหมหารหนึ่งร้อยอันนี้ก็จะเป็น หน่วยเป็น โทษทีนะอันนี้ แล้วค่อยไปหารกับยี่สิบเอ็ด อ่ะจดโจทย์ไว้อันนี้ งงไหมเนี่ย สิบห้า อันนี้ของสิบห้าเซนไง เพราะฉะนั้นสิบห้าเซนติเมตร ก็จะเท่ากับกี่เมตรเราก็คือสิบห้า ส่วนด้วยหนึ่งร้อยเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร ถูกเปล่าอ่านักเรียนก็ไปหารมาตรงนี้ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร แล้วนักเรียนก็ลบกันลบกันเสร็จก็ค่อยไปหารกับอะไร ยี่สิบเอ็ด ในข้อที่สี่ ผ่านนะผ่านข้อที่สี่แล้วนะต่อไปข้อที่ห้าอันนี้ไม่ต้องทำ เมื่อกี้ข้อที่สี่ทำนะคะข้อที่สี่ทำด้วยเป็นข้อคู่ ข้อที่ห้า เขาบอกว่าร้านอาหารแห่งร้านอาหารร้านหนึ่งคิดค่าอาหารแบบเหมารวม คนละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าในช่วงนี้ทางร้านจัด รายการส่งเสริมการขายโดยถ้าลูกค้ามากินอาหารสี่คนจะคิดราคาเพียงสามคน ถ้าลิฟกิฟติ๊บ และหยกมากินอาหารร้านนี้จะต้องจ่ายเงินคนละเท่าไหร่ อันนี้มันมากี่คนมาสี่แต่จ่ายแค่สามเราคิดก่อนว่าสามคนมันคือกี่บาทเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่ได้อะครูเขียนประโยคสัญลักษณ์นะอันนี้ อ่ะสัญลักษณ์ แต่อันนี้ ไม่ต้องเขียนไปพร้อมกันกับครูเลยก็ได้นะคะเอา สี่ร้อยเก้าสิบเก้าคูณอะไร คูณสามเพราะเขาคิดแค่สามคนถูกไหม ทีนี้มากี่คน มาสี่ค่อยไปหารสี่คูณก่อนแล้วค่อยหารสี่ก็จะได้เท่ากับอ่ะในที่นี้คูณมาได้เป็น ได้เป็นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะหารด้วยสี่ อ่ะหารสี่ก็จะได้เท่ากับอันนี้หน่วยเป็นบาทละตกคนละกี่บาทก็ว่าไปนักเรียนไปหารมา ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ สามร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสองห้าบาท อันนี้คำตอบข้อนี้นะคะตอบ เฉลี่ยคนละ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด สองห้า บาท ในข้อนี้ นะคะ ในข้อนี้ อันนี้ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้นะช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็ตามนี้ออกมานะคะ โอเคนะในข้อที่ห้าต่อไปข้อที่หกอันนี้ต้องทำเอง อันนี้ต้องทำเองเขาบอกว่าเดือนมิถุนายนอันนี้ต้องทำนะวงไว้เลยเดือนมิถุนายนครอบครัวของแสนดีใช้น้ำ สี่พันสามจุดแปด ลิตรเดือนต่อมาใช้น้ำไป สามพันแปดร้ อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่งสอง ลิตร สองเดือนนี้ครอบครัวของแสนดีใช้น้ำเฉลี่ยเดือนละเท่าไหร่คำว่าเฉลี่ยง่ายมากนักเรียนเอาสองเดือนมาทำไมมาบวกกันแล้วหาร หารสองเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่ได้เอา สี่พันสามจุดแปด จุดแปด บวกเอาวงเล็บไว้นะ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่งสอง แล้วค่อยไปหารอะไร ค่อยไปหาร สองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอ่ะดูนะ แค่นี้ในข้อที่ หก นักเรียนไปทำมาต่อไป เรามาดูข้อที่เจ็ด อันนี้นักเรียนไม่ต้องทำ ถังน้ำใบหนึ่งมีน้ำอยู่หนึ่งล้านมิลลิลิตร แม่ซักผ้าสามครั้งทำให้ เหลือน้ำ สิบจุดสี่ห้า ลิตร ในการซักผ้าแต่ละครั้งแม่ใช้น้ำเฉลี่ยกี่ลิตร เขาถามเป็นลิตรนักเรียนเพราะฉะนั้นเปลี่ยนมิลลิลิตรให้เป็นลิตรโดยการเอาหนึ่งล้าน อ่ะ มาหารกับ หนึ่งพัน ทำไมถึงหารกับ หนึ่งพัน เพราะว่าอะไรเนื่องจากอะไร เนื่องจาก หนึ่งลิตร มันเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรอ่ะครูใช้ตัวย่อนะมันก็เลยหาร นะคะ พอหารเสร็จจากนั้นทำไมค่อยเอามาลบกับอะไร สิบจุดสี่ห้า อ่ะเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ในข้อนี้ นะคะพอหารแล้วได้เท่าไหร่อ่ะหารตรงนี้ก่อน ได้เท่าไหร่คะ อ่าหารแล้ว ได้เท่ากับ หนึ่งพัน เห็นไหม หน่วยเป็นอะไรละ เป็นลิตรละ ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็จะได้เป็นอันนี้ถ้าเราทำประโยคสัญลักษณ์เดิมเลยนะ หนึ่งล้านก่อน หารด้วย หนึ่งพัน แล้วค่อยไปลบกับอะไร สิบจุดเอ่อหนึ่งร้อยจุดสี่ห้า แล้วค่อยไปหารกับสามเพราะว่ามันมีกี่ครั้งสามครั้งอ่ะ ข้อนี้ ก็จะได้เป็นอะไรอ่ะครูเขียนไม่ได้เขียนประโยคมานะ อันนี้ไม่ได้ใส่ประโยคให้นะคะเขียนคำตอบเลยนะคะเมื่อกี้ ก็จะได้เป็น หนึ่งพัน เมื่อกี้ได้ หนึ่งพัน ลิตรแล้วนะเปลี่ยนจากหนึ่งล้านมิลลิลิตรเป็น หนึ่งพัน แล้วลบกับอะไร หนึ่งร้อยจุดสี่ห้า ลิตร แล้วค่อยไปหารสาม ถูกไหม ก็จะได้เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ แปดร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้าห้า หารด้วยสาม ก็จะได้ว่าเฉลี่ยคนละเท่าไหร่ นะคะ เฉลี่ยแล้วเอาครูหารมาแล้วได้ข้อได้ ได้ สองร้อยเก้าสิบเก้าจุด แปดห้า ลิตร นะคะตอบ ข้อนี้ สองร้อย เก้าสิบเก้าจุดแปดห้า ลิตร ในข้อที่เจ็ด ในข้อที่เจ็ดอันนี้ไม่ต้องทำนะคะต่อไปในข้อที่แปด พ่อแบ่งที่ดิน สิบสองจุดหก ไร่ให้ลูกสี่คนคนละเท่าๆกันถ้าลูกคนโตซื้อที่ดินเพิ่ม สองจุดห้า ไร่ลูกคนโตจะมีที่ดิน ทั้งหมดกี่ไร่โอ้อันนี้ง่ายมากเอามาทำรายการ เอาที่ดินทั้งหมดมาหารอะไร มาหารสี่เอาศูนย์เอา สิบสองจุด หก มาหารสี่ก็จะรู้ว่าคนหนึ่งเนี่ย มีที่ดินกี่ไร่ทีนี้คนโตเนี่ยเขาซื้อเพิ่มเขาต้องการทราบว่าคนโตมีเท่าไหร่ ก็ไปบวกกับอะไร สองจุดห้า จบละก็จะได้ว่าคนโตมีเท่าไหร่ในข้อที่แปดอันนี้ทำด้วย อ่ะจดไป นะคะในข้อที่แปด อ่ะวันนี้การบ้านในแบบฝึกหัดที่ สองจุดสี่ ทำข้ออะไรบ้างคะ ข้อที่สองข้อที่สี่ข้อที่หกและข้อที่แปด นะคะโอเค วันนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำการบ้านนะให้ไปสี่ข้อนะคะลองทำมาครูก็ได้อธิบาย นะคะประโยคสัญลักษณ์ไปให้บ้างแล้วนะคะขอให้นักเรียนแสดงวิธีการทำใส่สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาสิ่งที่โจทย์ถามแล้วก็หาคำตอบมาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ทยอยส่งงานคุณครูเมื่อทำเสร็จทุกครั้งนะคะค่ะคุณครูก็ ใครที่ทำผิดตรงไหนเวลาครูเฉลยก็ค่อยแก้นะคะตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เฉลยนักเรียนก็ทำมาก่อนนะคะค่ะคุณครูก็ขอจบการอธิบายแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งสี่ เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ